เรียนประธานคณะกรรมการประกวดการฝึกของภาคเจ็ด ประจำปีพศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับผมร้อยตำรวจโทพุทธชงทรงศิลาตำแหน่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บรรยายในส่วนของยุทธวิธีตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อมีอัตรากำลังปฏิบัติหน้าที่จริงจำนวน หกสิบ นาย ประกอบด้วยสัญญาบัตรจำนวน สิบแปด นายรองสารวัตรเลื่อนไหลจำนวน สิบสี่ นาย และผู้บังคับหมู่จำนวน ยี่สิบแปด นาย พื้นที่รับผิดชอบ ห้าสิบสี่จุดสอง ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สอง ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลบ้านยาง และตำบลโพรงมะเดื่อ ในพื้นที่มีจุดเสี่ยงจำนวน สอง จุด ได้แก่ หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพสาขาแมคโคร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม และ สอง ร้านสะดวกซื้อเซเว่นสาขาบ้านนาตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ด้วยสถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อได้ตระหนักถึงเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ ที่เป็นจุดเสี่ยง จึงได้จัดทำแผน และดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ คนร้ายชิงทรัพย์เหตุ หนึ่งสามหนึ่ง และคนร้ายปล้นทรัพย์เหตุ หนึ่งสี่หนึ่ง ขึ้น และมีการฝึกทบทวนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตามแบบยุทธวิธีตำรวจพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ซึ่งการก่อนการฝึกยุทธวิธีทุกครั้งจะมีการตรวจอาวุธก่อนเสมอ เพื่อให้เกิดความพร้อมแก่ผู้รับการฝึก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงขั้นตอนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรูปธรรม สอง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเกิดความพร้อมและมีระบบการควบคุมสั่งการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งวันนี้ สถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อ ได้สมมุติสถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง คือเหตุ หนึ่งสามหนึ่ง มีการชิงทรัพย์ที่ธนาคาร กรุงเทพสาขาแมคโคร จังหวัดนครปฐม สถานการณ์เริ่ม ซึ่งขณะนี้นะครับมีคนร้ายเข้าไปชิงทรัพย์ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาแมคโคร บังคับให้พนักงานธนาคาร ส่งเงินให้ เนื่องจากบริเวณพื้นที่ รับผิดชอบของโพรงมะเดื่อนะครับมีรถบรรทุก ทรายบรรทุกหินผ่านพื้นที่เยอะนะครับบางครั้งในการตั้งจุดตรวจ เราสามารถใช้ความ ขอความร่วมมือจาก ประชาชนนะครับ นำรถมาปิดกั้นเส้นทางที่คนร้ายจะเคลื่อนที่ผ่านได้นะครับ
รถเก๋งโตโยต้าหมายเลขทะเบียนกคแปดเก้าเจ็ดหนึ่งจอดชิดด้านซ้ายด้วย
ขณะนี้รถกำลัง
รถเก๋งคันหน้าจอดชิดด้านซ้ายด้วย
สองศูนย์กำลังไล่ บังคับให้รถหยุดนะครับแต่ว่าคนร้ายยังขัดขืนไม่ยอมหยุดรถ
จอดรถแถวนี้จอดชิดด้านซ้ายด้วย
แล้วก็วิ่งเข้ามาในเส้นทางที่ตั้งจุดตรวจ
รถคันหน้าจอดชิดด้านซ้ายด้วย แต่จอดนาใช้ความระมัดระวังคนร้ายมุ่งหน้าเข้าที่พสี่สิบสามมีอาวุธปืนใช้ความระมัดระวังด้วยหยุดรถ หยุดรถ หยุดรถ
ในการบังคับหยุดรถนะครับเป็นการบังคับหยุดรถแบบครึ่งคันนะครับ
รถกระจกลง รถกระจกลง ดับเครื่อง ดับเครื่อง เอากุญแจวางไว้บนหลังคารถ
ตอนนี้
ช้าๆเอามือทั้งสองข้างออกมานอกรถ ใช้มือขวาเปิดประตูจากที่เปิดด้านนอก ลงมาจากรถ ยกมือขึ้นวางไว้บนศีรษะ หมุนตัว หมุนตัวมาช้าๆหมุนตัว หมุนตัวอีก หยุด ก้าวถอยหลังมา ก้าวมาช้าๆ ก้าวมาอีก ก้าวมาอีก หยุด แล้วคุกเข่าลง คนที่ยังเหลืออยู่ในรถให้ลงมาจากรถ คนที่ยังเหลืออยู่ในรถให้ลงมาจากรถ
เมื่อ ควบคุม เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแบ่งหน้าที่การทำในส่วนของ cover คนที่ตรวจค้นก็เข้าเป็นเรียกว่า contact นะครับเข้าเป็นผู้ใช้เครื่องพัฒนาการ ในส่วนที่เหลือ ที่มากับรถสองศูนย์นะครับ รอ cover จะมีการตรวจค้นเบื้องต้นลักษณะท่านั่งซึ่งการตรวจค้นมีหลายลักษณะก็คือท่านอนนั่งยืน เมื่อควบคุม คนร้ายได้นะครับก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ ต่อไปเป็นการตรวจค้นรถยนต์ซึ่งเป็นยานพาหนะนะครับเราจะเดินเข้าไปในแนว แนวไฟท้ายใช้โครงรถเผื่อว่ามีคนร้ายแอบซ่อนตัวอยู่ในรถนะเราจะได้ปลอดภัย ในการเปิดเราเปิดครั้งเดียวเรามองให้มองเห็นแล้วนำคนร้ายนะครับเข้ามาดูการตรวจค้นของเราด้วยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เมื่อเจอของกลางเช่นอาวุธปืนนะก็ชูขึ้นแสดงนะครับ บริเวณตรวจค้นก็คือคอนโซลด้านหน้า สิ่งที่พบต่อมาก็คือกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าเงินที่ได้จาก ชิงทรัพย์จากธนาคาร ถัดมาเป็นการตรวจค้นด้านกระโปรงรถนะครับ ค่อยแย้มแล้วก็ ทำการตรวจค้น เมื่อตรวจค้น เรียบร้อยนะครับก็จะนำผู้ต้องหาส่งพนักงาน สอบสวน นะครับ
คนร้ายหนึ่งคนพร้อมอาวุธปืนของกลาง และกระเป๋าสตางค์และรถยนต์นำหมอยี่สิบห้าสพเวลานี้ส่วนคนร้ายหนึ่งคนได้วิ่งหลบหนีไป ไม่ได้ภาพของปืนขอแจ้ง หมอยี่สิบคนร้ายได้หนึ่งคน พร้อมของกลางรถยนต์เก๋งหนึ่งคัน อาวุธปืนหนึ่งกระบอกกระเป๋าใส่เงินหนึ่งใบ นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อ
สำหรับสถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อ ได้ใช้ ระบบสมาร์ทโฟนสมาร์ท สมาร์ทโฟนและสมาร์ททวิตและรวมทั้งไลฟ์สามหกศูนย์ในการสั่งการให้สายตรวจในพื้นที่ใกล้ที่เกิดเหตุปิดล้อมที่เกิดเหตุก่อนตามนโยบายสายตรวจอัจฉริยะของภาคเจ็ดด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีการ บันทึกภาพเพื่อสั่งการ ให้ผู้บังคับบัญชาในระดับ สูงทราบ พร้อมทั้งตั้ง
บรรณาพร้อมกำลังปิดล้อมบ้านที่เกิดเหตุ
ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในที่นี้สมมติว่าอยู่ที่
ผมก็จะทราบผมก็จะหนึ่งวยี่สิบห้าจุดสั่งการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผบเหตุการณ์
ก็จะมีการจัดตั้งกระดานสถานการณ์
ผมก็จะ เรียกชุดเจรจาต่อรอง
เจรจาต่อรองวันต่อผมเรียก
วยี่สิบห้าบ้านที่เกิดเหตุเวลานี้
ทราบชุดเจรจาต่อรองวยี่สิบห้าที่เกิดเหตุ
ชุดเจรจาต่อรองทราบวยี่สิบห้าเวลานี้
ตำรวจแจ้ง ตำรวจนาให้ระบบไลน์วิดีโอคอลให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ทราบเพื่อกำหนด เป้าหมายในการเข้าดำเนินการ
ซึ่งขณะนี้มีการปิดล้อมชั้นนอกชั้นในเพื่อไม่ให้ผู้ คนร้ายหลบหนีออกจากที่ตั้ง
ตำรวจนาให้ตรงลาย เหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองซึ่งหลักในการเจรจาก็จะมีผู้ เจรจาหลักผู้เจรจารองนะครับ เพื่อที่จะยื้อ เวลาให้ชุด ปฏิบัติการพิเศษถ้าเมื่อไม่สามารถตกลงกันได้เข้าสู่ที่ตั้งเพื่อดำเนินการต่อไป ขณะนี้กำลัง นำวิดีโอคอลเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อเป็นการสั่งการ เราได้ มี ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้ชุดจู่โจมเข้าสู่ที่หมาย ซึ่งในระหว่างนี้เมื่อสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะเกิดความรุนแรงเราจะต้องประสานเราได้ประสาน แพทย์พยาบาลและหน่วยกู้ชีพนะครับเพื่อ เกิดความผิดพลาดจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที ขณะนี้นะครับจู่โจมกำลังเคลื่อนที่เข้าไปยังที่หมาย ในส่วนของการเจรจาก็จะมีการยื้อเวลาให้ ชุดจู่โจมเข้าที่หมายโดย ไม่ให้คนร้ายรู้ตัวนะครับ ซึ่งในการให้อนุสัญญาณก็เป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งในการเข้า ห้อง มีการ ต่อสู้นะครับในการเข้าเป็นเข้าแบบไขว้นะครับมีการตรวจค้น ในการยิงประตูนะครับใช้ลูกซองยิงนะครับในส่วนคนที่เข้าไป ก็จะมีการตรวจเช็ค คนร้าย ตามที่แจ้งก็คือคนร้ายเสียชีวิตพบอาวุธปืน หัวหน้าชุดก็จะสั่ง ตรวจค้นตัวบุคคลก็คือ ได้รับแจ้ง ว่าตัวประกันได้รับบาดเจ็บ
ขอสองชุดจู่โจม
คนร้ายตายหนึ่งตัวประกันบาดเจ็บขอสนับสนุนรถพยาบาลด้วย
ผมก็จะทราบชุดจู่โจมรายงานคนร้ายตายหนึ่งตัวประกันบาดเจ็บ ขอรถกู้ชีพรับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม ผมก็จะเรียกศูนย์กู้ชีพ วยี่สิบห้ารับผู้บาดเจ็บเวลานี้ กู้ชีพทราบ
เมื่อเราได้ประสาน
ผู้แจ้งจราจรอำนวยความสะดวกการจราจรศูนย์กู้ชีพ
เมื่อเรา
จราจรทราบ
มีความพร้อมในการประสานหน่วยข้างเคียงการลดความสูญเสียก็เป็นไปได้มากนะครับถือว่าหน่วยมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ สำหรับคนเจ็บนะครับต้องให้ในส่วนผู้ที่ได้รับการฝึก เพื่อจะลดความสูญเสียหรือว่า ไม่ให้มีความ สูญเสียมากกว่ากว่าเดิมนะครับ มีการช่วยเหลืออย่างถูกวิธี ครั้งสุดท้ายก็จะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ เมื่อชุดจู่โจมตรวจค้นพื้นที่เคลียร์เรียบร้อยเราก็จะ แจ้งให้ศูนย์ทราบ
รถสองชุดจู่โจม ชุดจู่โจมปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้น ชุดจู่โจมทุกนายปลอดภัยอนุญาตถอนกำลัง
ถอนกำลังได้
อนุญาตถอนกำลังได้
เมื่อได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาชุดจู่โจมก็จะถอนกำลัง เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เราจะแจ้งให้ แพทย์เวรพนักงานสอบสวนพนักงานฝ่ายปกครอง
ผมจะแจ้งพนักงานสอบสวนอัยการแพทย์เวร ร่วมฝ่ายปกครองร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุและชันสูตรพลิกศพ
สามศูนย์พร้อมแพทย์เวรทราบที่มาที่เกิดเหตุ สามศูนย์แพทย์เวรทราบวันนี้เวลานี้
สถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อขอจบการแสดงยุทธวิธีตำรวจไว้เท่านี้ขอบคุณ ทั้งหมดทำความเคารพประธาน อำนวยการประกวดการฝึกทั้งหมดตรง
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสถานีตำรวจภูธรโพรงมะเดื่อครับ ท่านพลตำรวจ